หลวงปู่เอี่ยมปัทมนามะ หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นามนี้ประชาชนทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งเซียนพระและนักสะสมเครื่องรางของขลังต่างรู้จักกันดี โดยเฉพาะพระปิดตา และตะกรุดโทนมหาโสรสมงคลอันลือลั่น มีเรื่องจริงที่เล่าต่อกันมาเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังของหลวงปู่เอี่ยม เรื่องของเสือเพี้ยนแดงสังวานผู้เป็นเสือร้ายแห่งนนทบุรี กับปลัดสุพจน์ปลัดอำเภอบางบัวทองในขณะนั้น สองคนต่างมีตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมเช่นเดียวกัน ปลัดสุพจน์ได้ติดตามไล่ล่าจับกุมเสือเพี้ยนดังแมวไล่จับหนู ด้วยเสือเพี้ยนทำผิดกฎหมาย ปล้นฆ่า มีอยู่หลายครั้ง ปลัดสุพจน์กับเสือเพี้ยนดวลปืนกันซึ่งหน้า ในระยะเพียงไม่เกินสิบเมตร ผลปรากฏว่า ทั้งปลัดสุพจน์และเสือเพี้ยน ต่างก็ไม่ถูกปืนของกันและกัน ทว่าเสือเพี้ยนหลุดรอดจากการจับกุมได้โดยตลอด จนมีผู้กล่าวว่าเสือเพี้ยนหนังเหนียวและหายตัวได้ แต่วาระสุดท้ายของเสือเพี้ยนก็มาถึง ทางตำรวจได้วางแผนจับกุมในขณะที่เสือเพี้ยนหลับอยู่ในมุ้ง โดยแอบใช้มีดตัดสายตะกรุดที่คาดเอวออก เสือเพี้ยนจึงสิ้นฤทธิ์ทันที ถูกจับกุมส่งไปดำเนินคดีที่สภอ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงเกี่ยวกับตำนานเครื่องรางของขลังของหลวงปู่เอี่ยม เป็นที่เลื่องลือกันว่าผู้ใดมีวัตถุมงคลของท่านก็เหมือนมีเกราะป้องกันอย่างแน่นหนา ไม่มีสรรพสิ่งหรือคมอาวุธใดๆมาทำร้ายได้ ดังท่านมีปัจฉิมวาจาว่า มีเหตุสุขทุกข์เกิดนั้น ให้ระลึกถึงชื่อของเรา หลวงปู่เอี่ยมเกิดในรัชกาลที่สองเมื่อปีฉลูพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า เป็นบุตรของนายนาค นางจัน โดยมีพี่น้องท้องเดียวกันรวมสี่คน บ้านเกิดของหลวงปู่เอี่ยมอยู่ที่ตำบลแหลมใหญ่ฝั่งใต้ ข้างวัดท้องคุ้ง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยแปดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้อุปสมบทที่วัดบ่อ ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด บวชได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็ได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรฝั่งธนบุรี ซึ่งขณะนั้นพระพิมลธรรมพรเป็นเจ้าอาวาส หลวงปู่เอี่ยมท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและแปลพระธรรมบทอยู่ที่วัดนี้ถึงเจ็ดพรรษา ท่านจึงได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดประยูรวงศาวาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดประยูรวงศาวาสสามพรรษาถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด จากนั้นนายแขกสมุบัญชีได้นิมนต์หลวงปู่เอี่ยมไปจำพรรษา หลวงปู่ได้เริ่มเจริญกรรมฐานและได้ศึกษาอยู่ห้าพรรษาถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ญาติโยมพร้อมด้วยชาวบ้านภูมิลำเนาเดิมในคลองแหลมใหญ่ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด ได้เดินทางมาอาราธนานิมนต์หลวงปู่เอี่ยมกลับไปคลองวัดสว่างอารมณ์หรือวัดสะพานสูงในปัจจุบันนี้ สาเหตุที่เปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์เดิมมาเป็นวัดสะพานสูงนั้นมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าในสมัยสมเด็จกรมพระยาวชิยานวโรรสหรือสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านได้เสด็จตรวจการคณะสงฆ์เสด็จมายังวัดสว่างอารมณ์นี้ และได้ทอดพระเนตรเห็นสะพานสูงข้ามคลอง ซึ่งชาวบ้านมักเรียกวัดสว่างอารมณ์นี้ว่าวัดสะพานสูง จึงทำให้วัดนี้มีชื่อเรียกสองชื่อ สมเด็จท่านทรงเห็นว่าสะพานสูงนี้ก็เป็นนิมิตดีประจำวัดประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งชาวบ้านมักนิยมเรียกติดปากกันว่าวัดสะพานสูง ท่านจึงได้ประทานเปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์มาเป็น วัดสะพานสูง จนตราบเท่าทุกวันนี้
เมื่อครั้งที่หลวงปู่เอี่ยมมาวัดสะพานสูงใหม่ๆท่านได้ย้ายมาอยู่วัดสะพานสูงแปดเดือนก่อนเข้าพรรษา หลวงพิบูลสมบัติบ้านท่านอยู่ปากคลองบางลำพูพระนคร ได้เดินทางมานมัสการหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมได้ปรารภถึงความลำบากด้วยเรื่องการทำพระอุโบสถและสังฆกรรมเนื่องจากสถานที่เดิมได้ชำรุดทรุดโทรมมากจึงอยากจะสร้างให้เป็นถาวรสถานแก่วัดให้เจริญรุ่งเรืองหลวงพิบูลสมบัติท่านจึงได้บอกบุญเรี่ยไรหาเงินมาเพื่อก่อสร้างพระอุโบสถและถาวรสถานขึ้นจึงเป็นที่เข้าใจกันว่าหลวงปู่เอี่ยมได้เริ่มสร้างพระปิดตาและตะกรุดเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นของชำร่วยแก่ผู้บริจาคทรัพย์สิ่งของทั้งหลายที่ใช้ในการก่อสร้างพระอุโบสถและถาวรสถาน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ท่านได้สร้างศาลาการประเรียน หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า หลวงปู่เอี่ยมได้สร้างพระเจดีย์ฐานสามชั้น หลวงปู่เอี่ยมได้ออกธุดงค์ไปในแถบประเทศเขมร ได้ไปพบชีปะขาวเขมรท่านหนึ่ง ชื่อว่าจันท่านจึงได้เรียนวิชาอิทธิเวช จากท่านอาจารย์ผู้นี้อยู่หลายปี จนกระทั่งชาวบ้านแหลมใหญ่นึกว่าท่านถึงแก่มรณภาพไปแล้ว เนื่องจากท่านไม่ได้กลับวัดตลอดหลายปี ชาวบ้านจึงได้ทำสังฆทานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน หลวงปู่เอี่ยมล่วงรู้ด้วยญาณของท่านเองจึงทราบทันทีว่าชาวบ้านคงคิดว่าท่านนั้นตายไปแล้ว ท่านจึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับมายังวัดสะพานสูง ชาวบ้านเล่าต่อกันว่าหลวงปู่เอี่ยมกลับมาในสภาพผมยาวรุงรังถึงบั้นเอว จีวรขาดรุ่งริ่ง หนวดเครายาวเฟิ้ม ด้วยว่าท่านธุดงค์อยู่ในป่าเป็นระยะเวลานาน และเป็นที่ประหลาดใจก็คือมีสัตว์ป่าตามหลวงปู่มาด้วย จากการเจริญกรรมฐานนี้จึงทำให้หลวงปู่เอี่ยมสำเร็จโสรส ยังมีเรื่องเล่าถึงความแก่กล้าอาคมอิทธิเวทของหลวงปู่เอี่ยมอีกเรื่องหนึ่ง คือมีต้นตะเคียนต้นใหญ่ มีน้ำมันตกถังเฮี้ยนและดุร้ายมาก เป็นที่เกรงกลัวแก่ชาวบ้านแถบนั้น จึงนำความไปบอกหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ท่านจึงมาช่วย ท่านยืนเพ่งอยู่สามวันเท่านั้น ต้นตะเคียนก็เฉา และยืนต้นตายในที่สุด หลวงปู่เอี่ยมเป็นผู้มีอาคมฉมัง วาจาศักดิ์สิทธิ์ มักน้อย และสันโดษ ท่านเป็นต้นแบบในการพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้ ท่านได้สร้างถาวรวัตถุ คือพระอุโบสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียน พระเจดีย์ จึงเป็นที่มาของการสร้างพระปิดตาและตะกรุดโทนมหาโสรสมงคลอันลือลั่นนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ทำให้หลวงปู่เอี่ยมมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งชาวบ้านและเจ้านายผู้ใหญ่ในพระนครนับถือท่านมาก จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รวมอายุได้ แปดสิบ ปี บวชได้ ห้าสิบเก้า พรรษา ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั้น ได้มีลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดกราบเรียนถามท่านว่า เมื่อหลวงปู่ได้มรณภาพแล้วจักทำประการใด ท่านจึงได้ปัจฉิมวาจาว่า มีเหตุสุขทุกข์เกิดนั้น ให้ระลึกถึงชื่อของเรา